สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot with Mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์และการเงินให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมค่ะ และถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถ ทำได้โดยใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้วนะคะ คือ ห้า ใบด้านบน ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ จะเป็นไพ่ Clarify เฉพาะด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ ก่อนอื่นเราจะมาเริ่มจากการเงินกันก่อนนะคะ สองใบนี้คือไพ่ประจำตัวชาวพฤษภ สองใบนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ไพ่สรุปนะคะ เอ่อ ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าคุณจะมีความเครียดนะเกี่ยวกับ เอ่อ ปัญหาการเงินนะคะ หรือว่าบางคนนี่มีความเครียดเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ หรือว่าแรงกดดันจากที่ทำงานนะคะ ทีนี้ในเรื่องการเงินโดยตรงเนี่ยคือท่านใดที่ ลงทุนลงแรงหรือว่าตั้งใจทำโปรเจกต์หรืออะไรก็ตามเนี่ยที่ เอ่อ รอตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณจะเป็นช่วงที่เหมือนคุณ รอการเก็บเกี่ยวนะคะ รอดูว่าแบบมันจะออกดอกออกผลตอบแทนคุณยังไงเนาะในช่วง ตอนนี้นะคะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ มันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ไพ่เนี่ยปรากฏว่ามันเป็นแบบ สิบ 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 หมดเลยเนาะ สิบเหรียญ เอ่อ หัวกลับ สิบถ้วย แล้วก็สิบไม้เท้านะคะ แล้วมันก็จะมีทั้งเลขเจ็ดแล้วก็เลขสี่เนาะ นี่ก็เลขเจ็ดเลขสี่เหมือนกัน มันดูเหมือนว่าตอนนี้คุณกำลังจะเป็นช่วงสัปดาห์ของการเปลี่ยนผ่านนะคะ กำลังจะจบอะไรบางอย่าง แล้วก็จะได้เริ่มอะไร บางอย่างนะคะ หลังจากที่คุณเนี่ยหยุดรอมา แล้วก็ หยุดรอดู หยุดรอผลอะไรแบบเนี้ยมานานเนาะ เลขสิบมันก็จะเหมือนว่าอะไรที่มันจบแล้วมันก็กำลังจะเริ่มใหม่นะคะ ทีนี้ก็คือให้ระมัดระวังในการใช้จ่ายนิดนึง อาจจะมีภาระของครอบครัวเข้ามากระทันหันนะคะ ทำให้คุณต้องใช้เงินนะคะ อย่างมากเนาะ แต่ว่าสถานะการเงินของคุณเนี่ยจริงๆมันก็ เอ่อ ไม่ได้แย่มากนะ หรือว่าถ้าเกิดมันแย่อยู่เนี่ย ก็รอรับข่าวดี เพราะว่ามันจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ เข้ามานะคะ อาจจะแบบไม่ใช่เงินแบบก้อนใหญ่ก้อนโตอะไรมากมายเนาะ แต่ว่าก็คือ เอ่อ สมมุติว่าคุณต้องใช้เงินจาก เอ่อ ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือครอบครัวเป็นภาระที่จะต้องส่งเงินไปให้ ในขณะเดียวกันคุณก็จะได้รับอะไรที่ ได้รับการเงินหรือผลประโยชน์อะไรก็ตามเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือครอบครัวเนี่ยอาจจะ เป็นทั้งสองอย่างสำหรับคุณเนาะ เป็นทั้งความสุขแล้วก็เป็นทั้งภาระด้วยในเวลาเดียวกันนะ เอ่อ ทีนี้ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่า คือ ชาวพฤษภช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบรู้สึกหนักรู้สึกเหนื่อย ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าเป็นการเงินนะคะ ที่เหมือนคุณลงแรงหรือว่าพยายามไปเนี่ย ก็เป็นช่วงที่คุณเหมือนแบบทุ่มเทเต็มที่นะคะ หนัก เขาเรียกว่าหนักมากเนาะ แต่ว่าจะบอกว่าก็ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ คุณก็จะมีเวลาพักผ่อนมากขึ้น จะใช้คำว่าพักผ่อนดีไหม คือไม่เหนื่อยเท่าเดิมนะคะ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นก็ อืม เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะ เหมือนตอนเนี้ยคุณไม่ได้พักผ่อนเลยนะคะ แต่ว่าช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ก็มีโอกาสที่ เอ่อ งานที่คุณแบบทำมาโดยตลอดแบบไม่มีเวลาพักผ่อนเลยเนี่ย ก็จะได้มีเวลา ให้กับตัวเอง มากขึ้นนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าสิ่งที่แม่หมอจะพูดไปไม่ตรงกับเรื่องราวนะคะ ความคิดของชาวพฤษภที่มีต่อคู่รักของคุณก็จะเป็นเรื่องราวความคิดความรู้สึกของคู่รักของคุณที่มีต่อชาวพฤษภนะคะ เรื่องราวสลับกันได้แล้วก็สามารถสลับกันได้ทุกใบด้วยนะคะ อ่า ถ้าไม่ตรงคุณลองสลับดูกันเองเลย แล้วก็ถ้าใครเนี่ยแฮปปี้ดีอยู่แล้วกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย ไม่จำเป็นต้องดูคลิปแม่หมอนะคะ เพราะว่าแม่หมอเนี่ยเน้นกับคนที่เขามีปัญหาเนาะ คนดูดวงก็อยากจะมาดูว่าเขามีปัญหาอะไร แล้วก็ เอ่อ แนวโน้มจะดีขึ้นยังไงนะคะ พวกที่แปลว่าแฮปปี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็คือ เอ่อ แม่หมอไม่ทำนายให้นะคะ ไพ่ยิปซีเขาอ่านได้หลายแบบนะคะ อ่า เริ่มกันเลยนะคะ คือตอนนี้ใครก็ตามที่เหมือนคุณก่อนหน้านี้คุณอย่างที่ก็คล้ายๆไพ่เงินเนาะ ก็คือว่าคุณเนี่ยเป็นช่วงหยุดดูนะ หยุดดูว่าตอนที่คุณเริ่มรักกันใหม่ๆ คุณก็ลงทุนลงแรงอะไรกันไปเนี่ย แต่ตอนนี้พอมีปัญหาแล้ว ตอนนี้คุณก็เป็นลักษณะแบบหยุดดูนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเติบโตไปลักษณะแบบไหนนะคะ เอ่อ แต่ว่าที่แย่กว่านั้นคือว่ามันเป็นลักษณะที่คุณหยุดแบบ คุณไม่ คุณไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์เลยอะ คือคุณอยู่ในสถานะแกล้งตายนะคะ อืม โดยที่ขณะที่คุณแกล้งตายเนี่ยก็คือ คุณเองเนี่ยทำไมถึงต้องแกล้งตายด้วย เพราะว่า เอ่อ คุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย คือคุณ มีทางเลือกอะ คุณรู้สึกว่าคุณมีทางเลือกหลายทาง อาจจะแบบไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนคนนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขา อืม ยังดีไม่พอสำหรับคุณ หรือว่าสำหรับครอบครัวคุณก็แล้วแต่นะ คุณรู้สึกว่าสำหรับคุณ คุณมีทางเลือกที่ดีกว่านี้อะไรแบบเนี้ย หรือว่าอาจจะแบบ ดีเท่าๆกันหรืออะไรก็ตาม แต่คุณรู้สึกว่าคุณมีทางเลือกเนาะ คุณก็เลยเป็นสถานะแกล้งตายไปก่อนนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้เนาะ คือว่า เอ่อ ใครก็ตามที่รู้สึกว่าเขาของคุณน่ะ คือคุณรู้สึกไม่ผูกพันกับเขาอีกแล้ว ไม่เหมือนเดิมนะคะ เอ่อ หรือว่าคุณรู้สึกว่าเขาเนี่ยไปผูกพันกับคนรักเก่าของเขาอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกของคุณน่ะมันจะพังลงอย่างรวดเร็ว คือแบบตกใจนะคะ คุณตกใจ ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้น คือคุณเพิ่งจะรับรู้ความรู้สึกของคุณเองว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณรู้สึกผูกพันกับเขามากแค่ไหนนะคะ แต่ว่าถึงจะเป็นอย่างนั้นเนาะว่ารู้สึกว่าตัวเองผูกพันกับเขามากแค่ไหน แต่ว่าคุณเองอ่ะคุณก็เลือกที่จะ คิดถึงความสุขของครอบครัวคุณเองนะคะ โดยที่คุณเนี่ย ก็คือจะเลิกคิดถึงเรื่อง เอ่อ การแต่งงานนะคะ หรือว่าการที่มีความรัก ความรักมั่นคงนะคะ กับ คนคนนั้นของคุณเนาะ ก็คือว่า ดูจากไพ่แล้วเนี่ยก็คือ คุณมีปัญหาแน่นอน ไม่จากครอบครัว มันมาจากครอบครัวคุณด้วยนะ อาจจะแบบปัญหาจากคุณพ่อคุณแม่ของคุณ หรือว่าลูกของคุณก็แล้วแต่นะ ก็คือเป็นปัญหาจากครอบครัวของคุณนะคะ หรือบางคนก็เป็นลักษณะรักนอกสมรสไปเลยนะคะ เอ่อ ทีนี้ คุณจะรู้สึกไม่หนักเท่าเดิมนะ ในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าจริงๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ่อ มันเหมือนว่าคุณน่ะไม่เคยทำอะไรในความสัมพันธ์นี้เลยเนาะ แม่หมอให้ดูชัดๆ คือว่าคุณน่ะให้เขาทำงานในความสัมพันธ์นี้ตลอดเวลาโดยที่ตัวเองอะไม่ใช้ไม้ไม่ใช้พลังงาน ไม่ใช้ energy อะไรของตัวเองเลยอะ ปล่อยให้เขาจุดไฟไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามก็จุดไฟไปเรื่อยๆเพื่อเป็นแสงสว่าง นำทางให้คุณนะคะ โดยที่คุณเนี่ยก็ รักสนุกนะคะ เล่น สามารถเล่นสนุกได้ในชีวิตต่อไปเนาะ ทีนี้ มาดูตรงนี้ว่าเกิดอะไรกันขึ้นบ้างนะคะ เหรียญกับเหรียญนี่เจ็ดเหรียญเนาะ นี่ก็เป็น สามเหรียญ เออ เป็นเจ็ดเหรียญแบบ หัวคว่ำนะคะ ก็คือว่าพอบวกลบกันแล้วเนี่ยก็เป็นสามเหรียญหัวคว่ำ ก็แปลว่าคุณเองเนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นลักษณะของการที่คุณไม่สามารถที่จะรักษาคำมั่นสัญญานะคะ ที่เคยให้ไว้กับคู่รักของคุณได้เนาะ อืม ก็รอให้เวลามันผ่านไปอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวหวังว่าทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ สำหรับไพ่ที่เปิดตรงหน้านี้นะคะ ก็คือเรื่องปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยชัดเจนมากนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่า คุณสองคนเนี่ยอาจจะมีอายุที่แตกต่างกันมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูต่อไปอีกสำรับหนึ่งนะคะ มาดูว่า ตอนนี้คุณและเขานะคะ มีความสำคัญความสัมพันธ์กันแบบไหนนะคะ ขอจักรวาลนะคะ ช่วยให้คำแนะนำนะคะ แก่ชาวพฤษภและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพ อ๋อขอโทษค่ะ ช่วยบอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภและคู่รัก ด้วยไพ่สัมพันธภาพห้าใบค่ะ อืม ที่ตะกี้บอกไปว่าบางท่านเนี่ยเป็นลักษณะที่เกี่ยวข้องเนาะกับ กับ คนรักเก่านะคะ ที่คุณคิดว่าแบบ คู่รักของคุณน่ะเหมือนเป็นยังมีความรู้สึกผูกพันกับคนรักเก่าอยู่เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันอะไรแบบเนี้ย เอ่อ จะบอกว่าคู่รักของคุณน่ะเขา ไม่ได้มั่นคงกับคนรักเก่าของเขานะ ตอนนี้เขาก็โสดสวยๆรวยๆของเขาไปแฮปปี้ของเขาไปนะ คือเขาไม่ได้สนใจแฟนเก่าอะไรของเขาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ส่วนคุณนะชาวพฤษภเนี่ยคือคุณเป็นลักษณะที่เหมือนแบบ กรณีที่หนึ่งคืออย่ามา อย่ามาใกล้ฉันอะไรแบบเนี้ย กรณีที่สองก็คือ เอ่อ คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องต่อสู้เนาะ คือ เป็นไปได้ทั้งสองกรณี เพราะว่าอย่าเข้ามาใกล้ฉันเลย เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าดูเหมือนว่าคุณจะมีปัญหาทางครอบครัวนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคน ส่วนคุณที่รู้สึกว่าคุณแบบ เอ่อ จะต้องต่อสู้เนี่ย เพราะว่าบางคนเนี่ยยังยึดติดกับความคิดเก่าๆว่าเขาลืมแฟนเก่าไม่ได้หรอกหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วจริง แล้วตอนนี้คือคุณเองอ่ะก็โสดเหมือนกันเนาะ ไม่มีแฟนนะคะ แต่ตอนนี้คุณทั้งสองคนอ่ะสิ่งที่ เอ่อ สัมพันธ์กันตอนนี้ก็คือว่าคุณทั้งสองคนอ่ะโกหกกันและกันอยู่นะคะ อืม อืม เช่นนั้นแหละ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ใบหนึ่งให้นะคะ เป็นคำแนะนำค่ะ ขอจักรวาลนะคะ ช่วยให้คำแนะนำแก่ชาวพฤษภ และคู่รักในรอบสัปดาห์นี้หนึ่งใบค่ะ รบกวนกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ รบกวนกดไลค์ขอความช่วยเหลือจริงๆ เพราะว่าอัลกอริทึมตอนนี้ของ YouTube เนี่ยมันจะ เหมือนว่าการเข้าถึงหรือการมองเห็นนะคะ ของคลิปแม่หมอมันจะต่ำลงหลังจากที่แม่หมอหายไปสิบวันนะคะ ต้อง ขอรบกวนทุกท่านนะคะ ให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เอ่อ ไพ่ดีมากเลย เขาบอกว่าเป็น achievement นะคะ ใครก็ตามที่เหมือนอย่างที่บอกไปว่าลงทุนโรงแรมอยู่เนี่ย แล้วก็ยังรออยู่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ ก็คือผลลัพธ์เนี่ยออกมาค่อนข้างจะดีนะ ก็คือประสบความสำเร็จนะคะ งั้นอะไรที่คุณแบบ รู้สึกว่าแบบ เอ่อ ลงความพยายามไปแล้วมันจะแบบได้ไม่คุ้มเสียหรืออะไรก็ตามเนี่ย เอ่อ จักรวาลนะคะ ให้คำแนะนำว่าสบายใจได้นะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ กับชีวิตของคุณนะคะ ถ้ามันไม่เกิดเลยในสัปดาห์นี้ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีในสัปดาห์หน้านะคะ โอเคนะ ก็สำหรับใครที่ชอบการทำนายของแม่หมอรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ และถ้าท่านใดเข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้ดูคลิปความรักรายปีประจำปี สองพันยี่สิบสี่ สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist นะคะ แม่หมอทำครบไว้ให้แล้วทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ เป็นคลิปรายปีประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆทุกๆการติดตามค่ะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ